สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาเติมสต็อกนะคะ Fortuner นะคะรถ 7 ที่นั่ง SUV กันสักนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้านะ รถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะ ตัวนี้คือ Toyota นะคะ Fortuner 3.0V นะคะ ปี 2011 นะคะ สีขาวนะคะ ลูกค้านะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถ Fortuner นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะจ๊ะลูกค้าจ๋านะคะ วันนี้นะคะนะพามาดูรถ SUV สวยๆ อีกสักคันหนึ่งนะคะ ลูกค้านะ นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถนะคะ เอาไว้ใช้ในช่วงเทศกาลที่กำลังจะถึงนี้นะคะ หรือเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ นึกถึง Toyota Fortuner ได้เลยนะคะว่า คันนี้นะคะสวยแค่ไหนนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ขับเคลื่อนนะคะ ได้ดีมากๆนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันสักนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้านะ ชุดแต่งจัดเต็มนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะยางใหม่4เส้นใส่แม็กแล้วนะคะ บึ้มบึ้มไปเลยนะคะ กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยว คิ้วกันสาดชุดแต่งพร้อมนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวนะให้ดูรอบคันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าสวยสักแค่ไหน นะ คะ สัญลักษณ์ด้านหลังเป็นตัว V 3.0 D4D นะคะ ลูกค้านะ อึ๊บ นี่เลยนะคะ สีครีมด้านในเป็นเบาะสีครีมเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อน นะคะ ให้ดูรอบคันสักนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวนะพาไปดูภายในนะคะ ภายในคันนี้ นะคะ เป็นเบาะสีครีมเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะ ที่ประตูนะคะ เป็นสีครีมตัดด้วยลายไม้สีดำตัดด้วยสีเทา สวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจใน Fortuner นะคะ อยากเป็นเจ้าของอยากได้ SUV แบบนี้นะคะ เอาไปใช้นะคะ หรือไปต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้แผ่นให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าสวยขนาดไหน นะคะอ่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูด้านหน้า แล้วก็ทราบรายละเอียดกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะคันนี้นะคะ Toyota นะคะ Fortuner นะคะ 3.0V นะคะ ปี 2011 นะคะ สีขาวนะคะ ราคา 699,000 บาทนะคะ 699,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะคะ ติดต่อณได้เลยนะคะ 0655989249 นะคะ 0655989249 นะคะ สอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถกันได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ฝากคุณลูกค้านะคะ กดติดตาม YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับณด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาเติมสต็อกรถคันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าคลิปหน้านะจะมาเติมสต็อกรถคันไหนนะคะ วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ